สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวด และก็ ญาติธรรมใหม่ๆที่เข้ามาฟังเรานะคะ ก็คลิปที่ผ่านมาขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกแรงกำลังใจนะคะ ก็วันนี้ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคุณกัลยาณีเนาะเพราะว่าส่งพระไปให้คุณสรชัดกับคุณละไม คุณละไมเขียนมาบอกว่าได้รับแล้ว เมื่อเช้าเนาะคุณละไมส่งมา เดี๋ยวขอเรียกป้าแล้วกันป้าละไมส่งมาบอกดิฉันนะคะว่า ได้รับพระแล้วแล้วก็เอาถ่ายรูปมาให้เราดูนะคะก็จะเป็นลูกแก้วสองลูกมั้งแล้วก็มีแผ่น แผ่น แผ่นรูปท่านนะคะขนาดเล็กอะค่ะหนึ่งใบแล้วก็จะมี รูปหลวงปู่ดูแล้วก็ภาพผงหลวงปู่ดูแล้วก็ เป็นรูปของครุฑ ดิฉันบอกว่าหุยเหมือนเรื่องบังเอิญเลยเพราะว่าเมื่อเช้าเมื่อคืนดิฉันกำกำครุฑสวดมนต์จนหลับไปแล้ว มีป้าเขาส่งมาให้ดูว่าได้รับเหมือนกัน ได้รับรูปครุฑเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะคะเนี่ยน้องสาวให้ดิฉันมา เป็นเป็นเอามาจากวัดถ้ำเมืองนะเนาะน้องสาวบริจาค เห็นไม่ค่อยชัดนะคะมันจะเป็นรูปขาวนะเพราะว่ามันเป็นผ้าผงสีขาวอะค่ะมันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ เห็นไม่ชัดเนาะ เนี่ยค่ะ เอ่อ ได้รับมาตอนเอามาจากน้องตอนที่กลับบ้านนะคะและเนี้ย เรารู้สึกว่าเออได้ครุฑไปรู้สึกอุ่นใจในการนะ เราเพราะว่าครุฑท่านก็แบบ ปกป้องเรื่องด้านแบบ สายเวทอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะที่มนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย เอามาด้วยแล้วก็ เอามากำสวดดูแต่ว่า รูปลักษณ์ของท่านนะขึ้นเป็นเกล็ดเยอะมากเลยนะคะแต่ว่ามองในกล้องมันไม่เห็นนะคะเพราะมันสะท้อนแสงอะเนาะเพราะว่า ด้วยรูปลักษณ์ของพระผงก็จะเป็นสีขาวอยู่แล้ว โอเคก็ใครที่ได้ไปแล้วก็เอาไปกำสวดเนาะกำสวดกำภาวนานะคะ ดีใจด้วยนะคะก็ใช้เป็นประโยชน์ได้เต็มที่เนาะ ก็มีหลายคอมเมนต์เลยค่ะคลิปที่ผ่านมาเนาะก็ ขอบคุณค่ะที่เอามาเล่ามาแชร์นะบางที หลายๆท่านที่เขาเข้ามาสวดมาปฏิบัติใหม่ๆเขาอาจจะไม่เชื่อเนาะเราก็ เอาเนี่ยค่ะแบบ ประสบการณ์ที่ท่านท่านเขียนมาเนี่ยให้คนอื่นเขาอ่านแล้วเขารู้สึกว่าเออไม่ใช่แบบ แต่งเรื่องขึ้นมานะไม่ใช่แบบเป็นเรื่อง ที่เราเล่าไปโดยไม่มีหลักฐานนั่นก็คือประสบการณ์จากหลายๆท่านที่ปฏิบัติแล้ว เห็นผลแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจค่ะที่หลายๆท่านปฏิบัติไปแล้ว ก็ สวดมนต์ภาวนามากขึ้นพยายามขยับห่างออกจากทางโลก ก็มีบ้างอะทางโลกอ่านดูรู้ดูข่าวอะไรเงี้ยตามเท่าทันสถานการณ์แต่ว่าจิตสิ่งที่สำคัญก็คือแค่รู้แค่ดูแล้วก็ แค่มีปัญญาสติปัญญา ให้มันแบบ อะไรที่สมควรจะ หลีกเลี่ยงหรือเปล่าอะไรที่แบบไม่ดีเราก็หลีกเลี่ยงไปเบนไปหนีไปเงี้ยเราแค่ดูข่าวดูอะไรเพื่อตามเท่าเท่าทันสถานการณ์เนาะ นั่นแหละค่ะดิฉันก็เป็นก็ไปดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ยอ่านข่าวอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังอะไรเงี้ย ก็ มี มีคำถามเข้ามานะเมื่อเช้าเห็นบอกว่าคุณน้าคะปฏิบัติไปแล้ว จำอะไรไม่ค่อยได้ฝันแล้วจำไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย ดิฉันก็เป็นค่ะบางทีแบบบางช่วงก็ฝันอะไรแล้วจำไม่ได้เลยแต่รู้ว่าเราฝันน่ะแต่ท่านบอกว่าถ้าเราฝันแล้วจำไม่ได้เนี่ยคือเราไม่ได้บันทึกเข้ามาในจิตเราเราแค่แบบ ดิฉันคิดอาจจะคิดไม่เหมือนคนอื่นนะดิฉันคิดว่าเวลาเราหลับไปเนี่ยเหมือนเราไปเที่ยวอะค่ะ เหมือนเราไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยบางอย่างเราก็ อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องจำก็ได้นะก็คือคิดซะว่าแบบไปเที่ยวแต่มันมีช่วงหลังมาหลายคืนเนี่ยนอนนอนแล้วรู้สึกเหมือนเหมือนมีคนมาคุยด้วยตลอดเวลาเหมือนเรานอนไม่หลับ มันนอนลอยๆอะค่ะเหมือนแบบเราก็คุยโต้ตอบกับเขาแล้วเหมือนเราคุยกันนั่งคุยกันอะไรเงี้ย มันเป็นหลายคืนแล้วทีเนี้ยขนาดไปนอนสวนก็ยังหลับไม่สนิท มันรู้สึกสะดุ้งตัวตื่นแล้วบอกว่า พ่อคะลูกขอให้ลูกหลับสนิทสนิทนะคะลูกไม่ได้นอนเลยรู้สึกลูกเหมือนมีอะไรมาคุยด้วยทั้งทั้งคืนเลยมี เหมือนเขามาสนทนากับเราอะค่ะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรเพราะว่าเราจับไม่ได้แต่เรารู้ว่าเราไม่ได้นอน ก็แพ้ก็จะมานอนหลับช่วงสักตีห้าหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า มันก็จะเป็นช่วงๆแบบนี้นะ ก็เนี่ยแหละค่ะเป็นเหมือนกันฝันอะไรแล้วก็จำไม่ได้แต่ถ้าช่วงไหนที่แบบนั่งสมาธิหรือว่านอนสมาธิแบบนอนเร็วอะค่ะสักสามทุ่มสี่ทุ่มก็เริ่มนอนแล้วอย่างเงี้ยจะจำได้ดิฉันนอนดึกดิฉันจะนอนห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็ท่านบอกว่าถ้าเราฝันแล้วเราจำไม่ได้แสดงว่าเราไม่ได้บันทึก แฟนดิฉันก็พูดเหมือนกันนะเวลาเราถามกันเนี่ยเขาถามว่านาดนอนดีไหมบอกว่าไม่รู้สิฝันทั้งคืนเลยแต่จำไม่ได้เขาบอกว่าถ้าจำไม่ได้แสดงว่าสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่ถ้าเธอจำได้แล้วบันทึกลงไปแล้วแบบสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วย อาการร้องไห้เจ็บปวดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือสิ่งที่ไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก็เดี๋ยวขอแจ้งก่อนถ้าใครอยากได้ พระผงหรือว่าสิ่งที่ไปบูชาเนี่ย คุณสุภาพคุณสุภาพเขาบอกว่า เขามีแจกเดี๋ยวดิฉันจะลง ไลน์ ไอ ดี ของคุณสุภาพไว้ใต้คอมเมนต์คลิปแรกนะคะคลิปแรก คุณสุภาพเนี่ยก็คือคนที่เขาเคยเดินไม่ได้แล้วเดินได้แล้วก็กลับมาเป็นปกติทุกวันนี้แหละค่ะนี่แหละเขาก็ บางครั้งเขาแบบ บริจาคกับหลวงตาเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้ดูว่าเนี่ยผมบริจาคนะครับครูอะไรอย่างเงี้ยก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะคงจะบริจาคแล้วได้มาก็เลยอยากเอามาแจกจ่ายให้หลายๆท่านเนาะประมาณนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวจะมีคำถามด้วย แต่ <laughs> เข้าใจนะคำถามบางคำถามเราก็ก็ก็คืออาจจะตอบไปแล้วแต่ว่าเขาอาจจะยัง อาจจะฟังบ้างไม่ฟังบ้างอาจจะก็เลยอาจจะไม่รู้ว่าเราตอบไปแล้วคล้ายๆกันคำถามแบบนี้นะคะ เราก็จะตอบตามที่เราเราเคยผ่านประสบการณ์มานะคะเราจะอธิบายได้ หลวงตาบอกว่าเวลาเรากราบพระเนี่ยค่ะกราบพระเนี่ยให้เรามองรูปท่าน มองถ้าแล้วแต่ว่าบ้านเราอ่ะมี รูปพระพุทธเจ้ารูปครูบาอาจารย์เราเนี่ยเวลาเรากราบเนี่ยเราก็คือให้กราบด้วยเอาใจน้อมลงไปกราบนะคะอย่าเพิ่งคิดอย่างอื่นให้ก่อนที่จะกราบเนี่ยก็คือ ให้นั่งต่อหน้าท่านแล้วก็หายใจลึกๆเข้าไปก่อนคือ ระงับความฟุ้งไปก่อนตอนที่กราบสามสามครั้งเนี่ยค่ะ น้อมใจเข้าไปกราบเนี่ย ภาพของครูบาอาจารย์เราเนี่ยเวลาเรามองท่านบ่อยๆเนี่ยจะติดอยู่ในหัวแต่ดิฉันน่ะจะไม่ค่อยติดเพราะว่าดิฉันไม่ค่อยมองภาพท่าน ดิฉันจะจินตนาการเอาค่ะดิฉันจะจะตั้งอยู่ในหัวเอาเวลาถ้าจำไม่ได้ดิฉันก็ เหมือนที่ดิฉันเล่าให้ฟังอะค่ะว่าโทรศัพท์ดิฉันจะตั้งรูปภาพท่านเป็นภาพล็อกหน้าจอ หน้าจอหน้าจอล็อกอะค่ะแล้วทีเนี้ย โทรศัพท์เราเนี่ยก็จะดีดขึ้นมาเป็นเวลาแล้วก็จะเป็นภาพท่านขึ้นมาให้เราเห็นเป็นระยะระยะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันจะตั้งภาพท่านไว้ในหัวเอาแล้วดิฉันบางที ดิฉันเวลากราบพระก่อนนอนดิฉันจะน้อมไปกราบตามภาพที่เราตั้งไว้ในหัวค่ะบางคนอาจจะบอกว่าเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะคือการมองภาพท่านบ่อยๆมันจะติดอยู่ในหัวเราอะค่ะ <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นนะเวลากราบพระก็น้อมใจน้อมกายลงไปกราบ ก็ค่อยๆทำไปค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องของ พี่คนหนึ่งให้ฟังว่าทำไมเขาแบบ ทำไมเขาถึงรู้สึก เหนื่อยท้อหลังหลังจากที่ปฏิบัติมาสักระยะหนึ่งแล้ว เมื่อเราทำไปเนี่ยค่ะเมื่อ <laughs> บางคนก็เริ่มต้นช้าเนาะดิฉันก็ช้า บางคนเริ่มต้นเร็วสักยี่สิบกว่าๆก็เริ่มมาสวดมนต์เมตตาแผ่เมตตาภาวนาหรือบางคนเริ่มมาแล้วแต่ไม่ได้จริงจังก็ เมื่ออายุมากขึ้นเนี่ยเมื่อเราเห็นโลกมากขึ้นความทุกข์มากขึ้นเนี่ย เราอยากหนีความทุกข์นั้นเราอยากเบนกระแสให้เป็นนะคะเราก็จะเริ่มหาทางแนวทางในการปฏิบัติแล้วว่า เฮ้ยจะไปแนวทางไหนวะ จะได้รู้สึกแบบ มีพลังกายพลังใจในการใช้ชีวิตต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเมื่อเราทุกข์มากๆเนี่ยเราจะเริ่มหาทางแล้วค่ะดิฉันเป็นดิฉันก็เลยพูดได้ ตอนที่ดิฉันแบบ ไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยดิฉันก็ ทุกข์นะคะทุกข์ก็อยู่อย่างนั้นแหละทุกข์ก็อยู่กับความทุกข์ก็ เบนอะไรไม่เป็นเลยมีแต่ไม่มีปัญญานะคะไม่รู้หรอกเวลาใครจะบอกให้ว่าไปสวดมนต์นั่งสมาธิสิอะไรอย่างเงี้ยดิฉันแบบ จะจะไม่ค่อยเชื่อแต่ถามว่า ทำไหมก็ทำนะแต่ <laughs> เหมือนทำไปอย่างนั้นแหละแต่ว่ามันก็สบายใจนะคะสบายใจในช่วงหนึ่งช่วงที่เราทำหลังจากนั้นเราก็ลืมเราไม่รู้สิอาจจะเป็นเพราะใจเราไม่น้อมด้วยหรือเปล่าทำทำเพื่ออยากให้มันผ่านพ้นในช่วงนั้นไปแต่ถ้าเรามีความศรัทธาศรัทธาศรัทธาในการทำนะคะ เราจะเพิ่มพูน เพิ่มพูนมากขึ้นในการตั้งมั่นในการปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็ หลายๆท่านมีปัญหาเนาะแบบปฏิบัติไปแล้วยังฟุ้งอยู่อะไรเงี้ยก็พยายามทำไปเรื่อยๆค่ะ มันจะไม่ค่อยเบามันจะไม่ค่อยนิ่งหรอกแต่ว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆให้มันเกิดความเคยชินเนี่ยเมื่อปัญหาเข้ามาปุ๊บเนี่ย จิตเราอ่ะจะดีดว่า เราต้องตั้งตั้งกับตัวเองนะคะว่าเราต้องเบนกระแสให้เป็นเราเบนหนีกระแสที่ไม่ดีความคิดไม่ดีคิดมากมันเกิดมันจะเกิดโรคกับ ธาตุเรากับกายร่างกายเราเราปวดหัวเราจะ บันทึกสิ่งไม่ดีเข้าไปจะกลายเป็นซึมเศร้าร่างกายมันเจ็บปวดไปหมดเลยเมื่อบันทึกแต่สิ่งไม่ดีเข้าไปเนี่ยค่ะมันจะออกทางกายและ มันจะทำให้ร่างกายปวดไปหมดเลยปวดหัวปวดบ่าปวดแขนปวดขาร่างกายเหมือนมัน มันทรุดนะคะดิฉันไม่รู้จะบอกว่ายังไงเพราะว่าดิฉันเคยเป็นนะมันรู้มันทรุดแล้วมัน มัน ใจก็ร้อนใจนี่แบบ ไปไหนไม่รู้แต่ละวันไม่มีสติสตางเลยทำงานก็ทำปกติเหมือนคนเราเนี่ยค่ะคือเรามองไม่เห็นอะนะเราไม่รู้ว่าคนคนหนึ่งที่เรามองเห็นเขาเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่เขาทุกข์อะไรอยู่แต่มันจะออกทางหน้าทางตาเวลาคุยมันจะออกทางสายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาคนมีความทุกข์เนาะยิ่ง ใครที่บันทึกเข้าไปเยอะๆๆๆหลายปีหลายวันหลายเดือนหลายปีเนี่ย มันจะออกมาให้เห็นทางแววตาได้ชัดร่างกายก็จะทรุดโทรมลง ผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นหมดเลย แม้แต่ความคิดมันก็ มันก็ดาวลงมันก็มันก็ทรุดลงมันไม่มีความคิดที่ที่ดีอะค่ะมัน อยากจะลาโลกมันไม่อยากอยู่แล้วมันหลายๆอย่างมันจะเป็นแบบเนี้ย ฉะนั้นน่ะถ้าใครเป็นแบบเนี้ยพยายามให้เบนหนีนะถ้าฟังเราอยู่เนาะให้ให้เบนหนีไป นอนพักผ่อนนอนสมาธิไป นั่งสมาธิเอาความเงียบเอา ธรรมชาติเอาเอาอากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าใคร แถวบ้านแถวอะไรมีก็พยายามนะคะนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นั่งแบบทอดอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยคือ หนีอะค่ะหนีหนีสิ่งที่มันทุกข์อะ บางคน ก็ บางคนหนีไม่เป็นก็จะ บันทึกแต่สิ่งไม่ดีเข้าไปทับถมเข้าไปเนาะเราก็อยากให้หลายๆท่านคิดพลิกแพลงเอานะคะว่าเรามีจริตแบบใด เราชอบแบบไหนถ้าเรารู้สึกว่าเราทุกข์และเราไปนั่งสมาธิแล้วเย็นลงมัน เราก็ทำแบบนั้นแต่ถ้าใครทุกข์มากๆไป ไปฟังเพลงดูหนังฟังเพลงก็เบนไปแบบนั้นเบนไปทางโลกที่มันถูกจริตกับตัวเองนะเมื่อมัน อย่าบอกเนาะอ่าดิฉันไม่ได้บอกว่าให้บันทึกเข้าไปนะแต่หมายถึงว่าให้เราเบนให้เป็นก่อนเบนหลังจากนั้นน่ะเราค่อยๆพยายามเบนมาทางธรรมชาติบ้างสวดมนต์บ้างสวดมนต์เนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่งในห้องพระนะคะดิฉันก็จริตไม่ถูกกับ <laughs> ไม่ถูกกับการนั่งอยู่กับที่สักเท่าไหร่ดิฉันจะ ทำงานในสวนนะคะถ้าไปสวนแล้วก็จะทำงานทำโน่นทำนี่ทำนั่นก็สวดไปภาวนาไปมันก็แวบไปบ้างที่นู่นที่นี่ที่นั่น ถ้าเราอยู่เมืองนอกเราจะไม่ค่อยได้ไปทำบุญฉะนั้นเราก็เลยจะเน้นสวดมนต์ค่ะ สวดมนต์ภาวนาแผ่ไปคิดไปอ่านข่าวโอ้ยเห็นคนตายโควิดเยอะก็แผ่ไปเห็นประเทศนี้เป็นแบบนี้เราก็แผ่ไป แบบนี้ค่ะเป็นการ บันทึกบุญ เป็นการทำบุญกุศลโดยการแผ่เมตตาภาวนาให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่แหละก็หาอะไรที่มันถูกจริตกับตัวเองค่ะหลอกใช้กลอุบายในการหลอกจิตตัวเองให้อยู่กับ บุญกุศลให้อยู่กับสิ่งดีๆอ่ะพลังงานดีๆประมาณนี้เนาะ ท่านบอกว่ายิ่งเอ่อให้ตั้งจิตนะคะให้ตั้งจิตว่าลูกจะเป็นดิฉันนะเอาดิฉันลูกจะเป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นตลอด ชีวิตนี้และทุกภพทุกชาติที่ลูกเกิดมาได้เกิดมาเพื่อบำเพ็ญเพียรบารมีหรือสร้างสมบารมีลูกจะเป็นประโยชน์ กับผู้อื่นและตนเองทุกภพทุกชาติและลูกจะช่วยงานปู่ ตลอดทุกภพทุกชาติที่ปู่เวียนมาอะไรอย่างเงี้ยจนปู่ไม่ได้เวียนแล้วดิฉันใช้คำพูดตัวเองอะนะคะอาจจะไม่ได้สวยหรูสักเท่าไหร่ก็ ดิฉันคิดอะไรดีดิฉันก็พูดไปดิฉันแบบว่าเออเนี่ยแหละเอาคำนี้แหละ ฉะนั้นบางคนว่าพี่นาจะเขียนคำให้หน่อยให้มันดูแบบสวยงามดิฉันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เอาตามความรู้สึกตัวเองว่าเนี่ย ลูกจะช่วยงานปู่นะคะทุกภพทุกชาติที่ที่ท่านเวียนมาแล้วก็จนท่านไม่เวียนและดิฉันก็ไม่ไม่ไม่ขอเกิดและอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยดิฉันก็ไม่รู้นะว่าอะไรยังไงแต่มันเป็นคำพูดของเราอะนะคะก็พูดแล้วก็เหมือนบันทึกลงใน จิตใต้สำนึกของตัวเองบันทึกลงในจิต พูดทุกวันนะคะ <laughs> ดิฉันพูดทุกวันแล้วก็ มันมันเป็นอะไรที่ที่ดีมากเลยนะทำให้แบบทำให้เรามีความตั้งมั่นในสิ่งที่เราพูดและมันเป็นความเคยชินที่เราพูดทุกวันแล้วมันเวลาเราไม่พูดเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเราขาดอะไรไปเวลาไปสวนนะคะเวลาไปสวน บางครั้งก็หลายครั้งแหละไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งสวดเหมือนที่ที่ที่อยู่อพาร์ตเมนต์ เออก็จะ คิดภาพท่านเอาแล้วก็น้อมกราบคิดว่าตัวเอง ถือถือพานเข้าไปแล้วก็มีพวงมาลัยแล้วก็เห็นครูบาอาจารย์ที่เรานับถือพระพุทธเจ้าแล้วก็หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ถัดๆมา เราก็ น้อมกราบท่านแล้วก็ถวายพานท่านพานดอกไม้ท่านคิดแบบเนี้ยดิฉันคิดแบบนี้นะดิฉันไป ไปได้เคล็ดลับจากพระอาจารย์ทิถากรมาก็เลยคิดแบบเนี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็ทุกครั้งที่ไปไหนแล้วเราไม่ได้ทำเหมือนอยู่ที่ที่อพาร์ตเมนต์เราเราก็จะคิดภาพแบบเนี้ย รู้สึก มันอ่ามันจะเป็นความรู้สึกที่น้อมมากเลยนะคะเพราะว่าเราต้องใช้จินตนาการในการตั้งภาพท่านแล้วเราจินตนาการว่าเราเดินเข้าไปแบบนี้เราถือพานเข้าไปแบบนี้เราลงเรานั่งลงกราบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยพระอาจารย์ทิถากรท่านบอกว่าก็ทำได้ ในการ ดิฉันเอามาประยุกต์นะคะเพราะว่าท่านบอกในเคล็ดลับตอนนี้คือการฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิกับครูบาอาจารย์ที่เรานับถือแต่ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือน่ะท่านไม่ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยดิฉันก็เอามาประยุกต์ใช้ว่าทำแบบนี้เวลาเราไม่ได้ กราบท่านโดยต่อหน้าท่านหน้ารูปนะคะหรือว่าเราไม่ได้มองท่านจากโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้จินตนาการแบบนี้เนาะบอกหลายๆคนว่าเผื่อบางทีเราแบบไม่ได้อยู่กับที่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคท่านบอกว่า ฟังหลวงตานะคะท่านบอกว่าถ้าเรา ถ้าเราแบบ ไปปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาเรากราบพระหรือรูปลักษณ์หลวงปู่หลวง อะไรอย่างเงี้ยครูบาอาจารย์เราเนี่ยเราจะสัมผัสได้โดยจิตจะเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ คือ <laughs> เวลากราบท่านอย่าอย่าเพิ่งกราบลวกๆอะไรเงี้ยค่ะเหมือนที่ฉันบอกแหละหายใจเข้าลึกๆแล้วก็เอาจิตมาตรงเนี้ยตรงหน้าเราเนี่ยค่ะเอาจิตมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็กราบเราจะรู้สึกสัมผัสได้โดยจิตว่าเป็นความรู้สึกแบบใดเป็นความรู้สึกปลื้มปิติเป็นความรู้สึก เบามีความสุขเป็นความรู้สึก เวลาอิ่มบุญเหมือนที่ที่ฉันบอกนะคะเวลาปิติหรืออิ่มบุญเนี่ยเราจะ เราจะไม่หิวไม่อะไรเลยทั้งวันอยู่ได้ มันจะเป็นความรู้สึกเบาๆเนียนๆมีความมีความ มันมีความสุขอะ ถ้าถ้าใคร ถ้าใครปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งแล้วมันจะมันจะเป็นไม่ไม่ตลอดทั้งวันนะมันจะเป็นแวบๆช่วงที่เราแบบเบาๆอะค่ะมันจะเป็นแวบๆช่วงที่เรามีสมาธิมากๆมากๆนี่คือ เราไม่ได้คิดว่าเรามีสมาธินะเหมือนดิฉันทำงานเนี่ย มีอยู่วันหนึ่ง ดิฉันทำงานเนี่ยคือ หน้าต่างมันก็เปิดอยู่แล้วแล้วทีเนี้ยฝั่งประตูมันก็เปิดอยู่แล้ว และเมืองเราเนี่ยมันอยู่ในเมืองตรงที่เราอยู่มันเป็นในเมืองแล้วทีนี้มันจะมีเสียงรถเสียงเด็กเสียงคนคุยชั้นล่างเนี่ยได้ยินแบบขึ้นมาสะท้อนขึ้นมาข้างบนหมด วันนั้นดิฉันนั่งทำงานอยู่แล้วทีเนี้ย สมางานที่เราทำเนี่ยมันแวบมันแวบอย่างอื่นไม่ได้มันก็แบบ พีมันต้องตั้งใจอยู่กับสิ่งที่ที่เราทำมาก เหมือนหูเราดับมาค่ะ เสียงรอบข้างเราเนี่ยมันเงียบไปหมดเลยมันแบบมันไม่มีเสียงอะไรเลย แม้แต่เสียงนาฬิกาเนี่ยค่ะนาฬิกาที่อยู่ห้องเนี่ยที่มันเดินเดินตึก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 เนี่ยไม่ได้ยิน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตอนที่เราเริ่มแบบเริ่มมาอยู่กับตัวเฮ้ยทำไมเสียงมันเงียบหมดเลยมันเป็นอะไรหรือว่าหูเราดับไปว่าอะไรอย่างเงี้ย หลังจากคิดฟึบไม่ถึงนาทีมันก็แบบกลับมาเหมือนเดิมเสียงต่างๆก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่าอย่างนี้หรือเปล่าที่ที่หลวงตาท่านบอกว่าเป็นอาการเบาแล้วมันจะนิ่งไปหมดเลยภาวนาก็ไม่ภาวนาไม่ได้ยินเสียงอะไรแบบเนี้ยเหมือนหูเราดับไปนะคะแต่เรารู้สึกว่า เราก็อยู่ในบรรยากาศปกตินะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ยหรือบางคนอาจจะแบบฟึบไปเลยฟึบแบบเหมือนเหมือนเหมือนเคลิ้มอะค่ะเหมือนเคลิ้มแล้วมันแบบดีดฟึบไปแล้วเนี่ยแล้วก็กลับมา